นี้เราจะมากรอด้ายนะคะ เพราะว่าซื้อตัวกรอใหม่มานะคะ ก็ตัวตัวล่มอ่ะ ตัวเขาเรียกขาล่มที่ใส่ไหมเป็นใจใช่ไหมคะ อันนี้เราจะไม่ได้ซื้อมา เพราะว่า เราแค่กอใช้งาน แค่เฉพาะนะคะ เฉพาะเราไม่ได้เราไม่ได้ทำทำขายใช่ไหม เราแค่ ซื้อไหมเป็นใจแล้วก็มากอเพื่อสะดวกในการ ใช้งานของเราเองนะคะ เพราะอย่างเครื่องเครื่องกอตัวเนี้ยก็ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ราคาก็รวมค่าส่งแล้วก็ไม่เกินสามร้อยนะคะ อันนี้ก็คือ แล้วแต่ว่าเราเราเรา จะไปเจอร้านไหน เพราะว่าแต่ละร้านราคามันไม่มันไม่เท่ากันนะคะ แต่อันที่จริงอ่ะมันก็จะมีตัวที่เขาเรียกเหมือนตัวตัวล่มอ่ะตัวขาล่มอะนะคะ ที่เราใส่ไหมเป็นใจแต่ว่าเรายังไม่ต้องการลงทุนอะไรขนาดนั้น ก็เนี่ยใช้ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำดื่ม วางแค่วางกันไว้ กันเฉยๆ แต่ว่าตัวไหมเนี่ย เราก็จะวางให้มันหย่อนๆเอาไว้ แค่กั้นไม่ให้มัน ไม่ให้มันลูดเข้ามาหากัน ไม่ให้มันติดกันขึ้นไปแค่นั้นเอง เราไม่ได้ทำให้ตึง เพราะว่าถ้าเกิดเรา เราทำให้มันตึงอ่ะแบบเนี้ย เวลาที่เราดึงดึงไหมอ่ะ ไหมมันจะติด เพราะฉะนั้นเราแค่ทำให้มันเป็นเนี่ยหย่อนหย่อน หย่อนหย่อน แค่ทำกั้นไว้แค่นั้นเอง แล้วนี่ก็เป็นตัวกอนะคะ เพราะว่ามีคนถาม เพราะว่าตอนแรกลงคลิปตัวนี้ไปตัวกอถามว่า แล้วตัวที่มันเป็นใจอ่ะเราทำแบบไหน เราก็เลยมาทำคลิปต่อให้นะคะ คราวนี้ตอนที่เราหมุนใช่ไหม ตรงนี้เราก็จะทำให้มันตึง มือจับไว้นะคะ แล้วเราก็หมุน ถ้ามันไม่ตึงนะ ถ้ามือเราไม่จับให้ไหมตรงนี้มันตึงนะคะ ตรงที่อยู่ตรงม้วนตรงนี้ มันจะหลวม มันจะไม่แน่นนะคะ อันนี้เราใช้แกนทิชชู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเส้นด้าย ถ้าเกิดเป็นตัวไหมพรมที่กอเราจะไม่ได้ใช้ตัวแกนเนี้ย ไม่ได้ใช้แกนกระดาษ เราก็มาติดกับตัวตัวแกนของมันข้างในเลย อันนี้เผอิญว่าเรากอเส้นด้ายนะคะ เพื่อเอาไว้ที่ เราจะไปถักควบ ควบกับเส้นไหม เพื่อให้เส้นไหมมันเป็นเหมือนคล้ายๆสีที่มันค่อนข้างที่จะหลากหลายอ่ะ เราต้องการไป ถักควบถักอะไรอย่างเงี้ย ชิ้นงานมันก็จะดูสวยขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะกอไปจนหมด เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงโน้น จะมองเห็นไหมเอ่ย เนี่ยนะ ไหมมันก็จะถูก เนี่ยมองเห็นไหมคะ ไหมมันก็จะถูกดึงมาเรื่อยๆนะ เนี่ย ถ้าเราทำหย่อนๆ ตรงนี้ให้มันหย่อนเข้าไว้ มันก็จะไม่ติดกัน แต่ถ้าเกิดเราตึงเมื่อไหร่อ่ะ มันจะไปติดตรงมุมตรงโน้น ของขวดน้ำทั้งสอง ทั้งสองด้านเลย เพราะฉะนั้นทำให้มันหย่อน อันนี้ก็หรือใครจะไปซื้ออุปกรณ์เสริมก็ได้ที่ ตัวขาล่มอ่ะที่ไปใส่เป็นใจอย่างนั้นก็ได้ อันนั้นไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่า <coughs> ไม่ได้คิดที่จะซื้อตั้งแต่ที่แรกนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเช็คราคา แต่ว่าตัว ตัวกอไหมเนี่ย เราเราต้องการซื้ออยู่แล้ว เราก็เลยไปเช็คหลายๆร้าน ว่ามันราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็ราคาแล้วก็ ราคาพอใช้ได้นะคะ เพราะว่าบางที ไหมมันเป็นใจอะมัน ราคามันถูกกว่าแหละ แต่ว่าเราจะ มาใช้งานแบบเป็นใจเลยอะมันใช้ไม่ได้ มันใช้งานยากก็เลยซื้อตัวกอมา ตัวกอก็จะมาเสียเวลานิดนึงในการกอ แต่ว่ามันก็ดีกว่า ก็เพลินไปอีกแบบหนึ่ง นี่นะ ก็เหมาะแหละสำหรับคนที่ ใช้งาน เวลาที่เราถักไหมหรือว่าเวลาที่เรารื้อไหมมาเหมือนเราถักงานผิดนะเนาะ เราเราก็รื้อรื้อมันออกมาเงี้ย ดึงมันออกมาแล้วเราก็มากอ เพื่อที่จะเริ่มใหม่ อันนั้นก็ตัวนี้ก็สะดวกนะ อันนี้แค่มาทำให้ดูนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มาขายนะคะ เพราะว่าตัวนี้ ซื้อได้ใน Shopee นะ Shopee ร้านไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ขายนะ แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆว่า เออ เราสามารถทำแบบนี้ก็ได้เพื่อที่จะประหยัดเงินนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ